อ่ะ ต่อไป อ่ะ
อันนี้เหมือนอะไร คุยมันทำสไลเดอร์
เด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เป็นการพูดตำแหน่งของยีน 2 ตำแหน่งบนโครโมโซม X ในมนุษย์ โรคอะดีโคดิสโทฟีเนี่ย ถูกควบคุมด้วยอัลลีลด้อย ใช้สัญลักษณ์ ALD และโรค เหมือนกับลักษณะของ อันนี้เขาเรียกว่าแตกหักง่ายเนาะ ก็คือเป็นเหมือนโครโมโซม X แตกหักง่ายนะคะ อ่านไม่ออกอ่ะ กลัวออกเสียงผิดอ่ะ แปลว่าแตกหักอ่ะ แบบว่าอ่อนแอ ฮะ โอเค ถูกควบคุมด้วยอัลลีลเด่นนะคะ ใช้สัญลักษณ์เป็น FMR1 ประเด็นก็คือ ทั้งสองยีนใกล้กันมาก ถ้าทั้งสองยีนใกล้กันมาก ไม่สามารถเกิดการ crossing over ได้ สิ่งนี้แหละที่เราเรียกมันว่า link gene คุยอะไร เฮ้ย link gene อ่ะ พี่น้ำขออธิบายก่อนนิดนึงนะคะ ขอหน้าว่างๆ เด็กๆ คือโดยปกตินะคะ ถ้าสมมติพี่น้ำเนี่ย มีโครโมโซม2ตัวนะ นาฬิกา อาจจะเป็น A ใหญ่ A เล็กนะคะ กับอีกอันนึงเนาะ โครโมโซมอีกอันนึง เป็น R ใหญ่กับ R เล็กนะคะ การคิดแบบนี้มันจะกลายเป็นการคิดแบบปกติก็คือคนคนนี้จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็กนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เป็น A ใหญ่ R ใหญ่ A ใหญ่ R เล็ก A เล็ก R ใหญ่ ในหัวมันคิด R ใหญ่แต่มันเขียนว่า B อ่ะ ก็เลยงง 2-3 รอบแล้วเนี่ย อันนี้คือแบบคิดแบบในสิ่งที่เมนเดลบอกเราไว้นะ แต่ประเด็นคือข้อเนี่ยมันคิดแบบนี้ไม่ได้เว้ย แบบที่เรานั่งคิดข้อข้างบนน่ะไม่ได้ เพราะมันติดกัน หมายความว่าถ้าโครโมโซม1แท่งอะค่ะสมมติ แทนที่มันจะแยกกันอยู่อะกลายเป็นว่ามันอยู่ใกล้กันมาก ใกล้ชิดติดกันมาก มันกลายเป็นว่า A ใหญ่กับ R ใหญ่มันอยู่ใกล้กัน และ A เล็กกับ R เล็กมันอยู่ใกล้กัน อันนี้แหละที่เราเรียกมันว่า link ที่แปลว่าเชื่อมใช่ไหม link gene กรณีเนี้ยค่ะเป็นข้อที่ up level ของการคิดมากกว่า2ข้อข้างบน แสดงว่า เจอข้อเนี้ยต้องตั้งสติดีๆว่ามันไม่ได้คิดเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นลิกยีนแบบนี้ค่ะการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย A ใหญ่กับ R ใหญ่จะอยู่ด้วยกันตลอดกาลนานเทิน A เล็กกับ R เล็กก็เหมือนกัน แปลว่าเซลล์สืบพันธุ์จะได้แค่ A ใหญ่ R ใหญ่กับ A เล็กกับ R เล็กเห็นไหมว่ามันต่างกันกับที่เราคิดแบบแรกอันเนี้ยคือเมื่อ2ข้อที่แล้วแต่ถ้าเรามีข้อบ่งชี้ของการเป็นลิงก์ยีน มันจะได้เป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์แบบนี้นะ มันถือว่าไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เมนเดลบอก นะคะ เราดูจากรูปก็ได้ เนาะ ไอเมล ต่อนะทีเนี้ย เฮ้ย เราก็จะกลับมาดูภาพนี้ละ
จดไม่ทัน
ปาโถมัวแต่ขี้โม่
โอ้ยฉันเพิ่งเห็นเลย
ฉันว่าข้อนี้จบก็คือหมดเวลา
ใช่ ดูคนนี้ไงคะพี่น้ำ พี่น้ำ พี่น้ำเว้ย
ปลดฟิลเตอร์เถอะครับ <laughs> เพราะว่ามึงน่ากลัวสุดแล้วไม่คือมึงไม่เหมือนตัวจริง
พี่รู้ไหมก็ตอนมาถ่าย TikTok มันสวยหนู
มันสวยตัวจริงก็สวยจ้า
ทำอะไรไม่รู้อยู่หลังมันอะแล้วมันลงอยู่ในเฟรมเดียวกันอะ
เจะเสร็จแล้วนะว่าไงคะใครยกมือคนสวย
หนูเหรอคะ
อ๋อ อ่ะ มาต่อ อ่ะทีนี้แกดูนะ แกเห็นใช่ไหมสองโลกเนี่ย มันอยู่ใกล้กันมาก แปลว่าไม่ว่ามันจะไปที่ไหนมันจะไปด้วยกัน นั่นแหละ อ่ะคราวนี้เขาให้มาเนาะบอกว่า มันอยู่บนตำแหน่งโครโมโซม X ของมนุษย์นะคะ โดยโรคเนี่ย adrenoleukodystrophy เนี่ยถูกควบคุมด้วยอัลลีลด้อย ใช้สัญลักษณ์ ALD แต่ไอ Fragile X syndrome เนี่ย ถูก Fragile หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเป็นอัลลีลเด่นใช้ FMR1 ปะโถยาวชิบ
อะไรนะพี่น้ำ
ไม่เป็นไร ก็บอกแล้วไม่อยากอ่านมัน
ปากกาย
<laughs> <laughs> ทำไมอาบอลาจี้ผู้อื่น ได้
ทำไมเขาต้องตั้งชื่อแบบ
Game on แกดู คือพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับโครโมโซม X สิ่งที่มีผลเนี่ยมันคือเพศใช่ไหม หญิงกับชายการแสดงออกจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นโรคฮีโมฟิเลีย ตาบอดสี G6PD ใช่ปะ สามโรคเนี่ยค่ะเป็นโรคที่อยู่บนโครโมโซม X เนาะ กรณีเนี่ยจะคิดคล้ายๆกับเรื่องพวกนั้นนะคะ เรื่องพวกคล้ายๆกับเราต้องพิจารณาว่าเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายด้วย คราวนี้ เด็กๆดูนะเขาบอกว่า ALD เนี่ย เป็น allele ด้อยเนาะเราลองมาคิดนะ ด้อยเนี่ยแสดงว่าสมมติชายนะคะชายเป็น XY ใช่ไหม แปลว่าถ้าเป็น XY ธรรมดากับ XALDY คนไหนเป็นโรค
XALD
แสดงว่าเนี่ยเป็นโรค แต่เนี่ยถ้าไม่มี ALD บ่งบอกก็แสดงว่าเป็นคนที่ปกติ
ถ้าผู้ชายเป็นสองโรคพร้อมกัน
พี่นางก็ต้องเขียนไปนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ A L D แต่เป็นตัวใหญ่นะ
ถ้าผู้ชายเป็นสองโรคพร้อมกัน
เดี๋ยวน้ำโชว์จะสอนแป๊บนึง ทีนี้แกดูทำไมฉันต้องเขียนตัวใหญ่เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่เขียนเดี๋ยวเรางงเพราะว่า ALD อ่ะถ้า A เล็ก L เล็ก D เล็กคือคนเป็นโรคใช่ไหมเพราะเขาบอกว่า L ริวด้อยไงแต่ถ้าเราเป็นคนที่เป็น A ใหญ่ L ใหญ่ D ใหญ่เราจะเป็นคนปกติ เฮ้ย อันนี้ยีนเดียวอยู่เลยนะแกใจเย็นๆนะต่อมาหญิงเว้ย E หญิง ก็จะมี X A L D X A L D หญิงคนนี้เป็นไง หญิงคนนี้เป็นไงปกติ X A L D X A เล็กนะ L เล็ก D เล็กคนนี้เป็นไง ก็ปกติแต่เป็นพาหะถูกปะ แต่ถ้าหญิงเป็นโรคต้องเป็น A L เล็ก D เล็ก X A L D อันเนี้ยถือว่าเป็นโรคนะคะ คล้ายๆกับโรคตาบอดสี G6PD ฮีโมฟิเลียเนาะ มันเป็นด้อยเด่นในชายด้อยในหญิงไม่ใช่สิเด่นที่ผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าเอ้ยผู้ชายมีโอกาสเป็นมากกว่าเพราะว่ามี X แค่ตัวเดียวนะคะพูดผิดนะเด่นในชายด้อยในหญิงเป็นหัวล้านนะ อย่าเพิ่งจำมันพูดผิด อ่ะต่อ อันนี้คือ ALD นะแต่ FMR1 นะคะที่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะโอ้ฉันอยากจะก๊อปหนี ชื่อ แต่ถ้าเป็น FMR1 นะแกมันต่างนะเพราะมันไม่ใช่ allele ด้อย แต่มันเป็นเด่น พี่ครับผมติดธุระครับ ใครวะ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูอีกโรคหนึ่งนะคะแสดงว่า ชาย เหมือนเดิมก็เป็น XY นะ ถ้าเป็น FMR1Y อุ้ยยาวเนาะ ชายคนนี้จะเป็นโรคหรือปกติ FM F ใหญ่ M ใหญ่ R ใหญ่ 1 เป็นโรค ไม่อาจจะเป็นโรคใช่ ใช่ถูกแล้วเพราะว่ามันควบคุมได้อัลลีลเด่น แต่ถ้าอะไรวะ X M เล็ก M เล็ก R เล็ก 1 Y ก็จะเป็น ปกติ
อ๋อมันสลับกันเหรอ
ใช่ อันนี้เราต้องดูดีๆนะคะว่ามันบอกว่าเป็นเด่นหรือเป็นด้อยเพราะมันมีผลต่อการเขียนนะ
ขอให้น้องสาว มองหน้าไปค่ะ
เฮ้ยไพ่วะ
คนแรก
แต่หญิงล่ะ อ่ะหญิง ก็จะเป็น X M โอ้ยพูดแล้วก็ลิ้นพันกันแม่ F M R 1อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นโรค
โรค X ใครวะ เดี๋ยวเถอะ
ได้ยินเสียง
อ่ะเพราะฉะนั้นหญิงปกติอะค่ะจะต้องเป็นเล็กทั้งหมดเนาะเราก็ลืมเขียน R นะคะ ที่มันช้าไม่ใช่เพราะอะไรนะมันต้องมีเวลาในการอธิบายนิดนึง นะคะเราก็เขียนฝึกเอาไว้นะคะ อันนี้คล้ายๆกรณีเนาะ3โรคที่พี่น้ำบอกแหละเราเอาไว้ใช้ในข้อสอบพวกนั้นได้นะ ถ้าครอบครัวหนึ่งที่พ่อเป็นโรคนะคะนั่นอ่านผิดอีก X อ่อนแอ แม่ปกติแต่มีลูกชายเป็นโรค adrenodystrophy ข้อใดไม่ถูกต้อง พ่อเป็นโรค นี้ เรามาดูก่อนว่าพ่อเนี่ยควรจะมีจีโนไทป์ยังไงเด็กๆดูนะ พ่อที่เป็นโรคนี้พ่อเป็นอะไรพ่อเป็น พ่อ
โอเค
เป็น XY ถูกไหม พ่อเป็นโรคนะคะตัวนี้แสดงว่า พ่อจะต้องเป็น F M R 1
หนึ่ง
แต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าพ่อเป็นโรคอะดีโนหรือเปล่า ถ้าเขาไม่บอกนะแสดงว่าพ่อน่าจะปกติเพราะถ้าเป็นนี่คุณจะซวยจังเลยนะ <laughs> อาวาราเจ
เป็น
แสดงว่า ALD ต้องเป็น ALD ใหญ่ อ่ะนี่คือพ่อ ไอเบม ใจเย็นลูกใจเย็น
ห้ามพูดคำหยาบ
ต่อมาแม่ล่ะ แม่ปกตินะคะซึ่งแม่ปกติเนี่ยแม่เป็น X กับ X ถูกไหม แม่เป็น X กับ X คราวนี้ XX ของแม่เนี่ยนะคะ การที่แม่ปกติเนี่ยเราจะรู้โรค FMR1 เพราะอะไร เอ๊ะหรือเปล่านะเราไม่รู้นี่นาเราต้องมาดูก่อนลูกคือแม่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น XX อ่ะเราจะต้อง ดูลูกชายเนาะเขาบอกว่าแม่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะปกตินะแต่ลูกชายเป็นโรคอะดีโน แสดงว่าลูกชายเนี่ยเป็นยังไง X
X
Y
แล้วก็เป็น M R
เฮ้ย อะดีโนก็ต้องเป็น F M R 1 เนาะเอ้ยไม่ลูกชายปกติหรือเป็นโรค
ลูกชายเป็นโรคอา
อะดีโนแต่ว่า F F R F M R เนี่ยปกติ เข้าใจไหมลูกชายอ่ะเป็นโรคอะดีโนแต่ทีเนี้ย อุ้ยอันเนี้ยปกติ FMR1 อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเขียนผิดแม่ มันยิ่งดูยาก แล้วก็เป็นโรคอะดีโนแสดงว่าจะต้องเป็น ALD A เล็ก L เล็ก D เล็กแบบนี้ แกใจเย็นๆนะเห็นไหมบอกแกเพิ่งพูด เอาใหม่นะคือเขากำหนดพ่อให้เรารู้พ่อแล้วแต่ว่าแม่เนี่ยเรายังไม่รู้แต่เรารู้ว่าแม่ปกติผู้หญิงจะรู้ยากนิดนึงเพราะว่ามันมี X 2ตัว แต่ลูกชายที่เป็น XY อะค่ะเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นอะดีโนเนาะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าปกติไม่ปกติแต่ว่าเราก็อันนี้ได้เลยว่ามันเป็นปกติ แสดงว่าแม่เป็นพาหะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะคะ FMR1 เนี่ยมันต้องไม่ได้มาจากพ่อ เพราะพ่อไม่ได้เป็นคนให้ X ถูกไหม แต่แม่ให้ X แสดงว่าแม่เนี่ยจะต้องมี FMR1 ที่เป็นเล็กเนี่ยซ่อนอยู่ แต่ก็ยังมีเด่นอยู่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแม่ก็จะเป็นโรคถูกไหมแต่แม่เขาเนี่ยปกตินะ อุ้ย เดี๋ยวนะเขียนผิดต้องเป็น F แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง sorry เห็นไหมคะ โทษอันนี้ต้องเป็นใหญ่ต้องเป็นใหญ่เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่เฉยๆไออาเด
เพราะเป็นโรค นั่นช็อตเลยกูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ALD แม่เป็นพาหะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกชายเป็นโรคอะดีโน ALD
ใช่
อะดีโน ALD ปกติ FMR1 คัด <laughs> ถูกแล้วALD ลูกเป็นโรค ALD ก็ต้องเป็น ALD เล็ก เอาเมื่อกี้ฉันเขียนถูกแล้วไหม เอา ว้าย
หนูรอแม่ได้
แต่แม่ปกตินะแม่ปกติ แม่ปกติแสดงว่า ALD อ่ะตัวหนึ่งแล้วก็มี A เล็ก L เล็ก D เล็กอีกตัวหนึ่งวันนี้ฝั่งนู้นใครพูดเยอะจัง ใครพูด ไอที่ชอบแกล้งนาตันใช่ไหม
ไม่พี่ดับเบิลนะแกล้งเพื่อน
แกนั่นแหละ ฉันเห็นแกแกก็ไปอุ้มนาตัน
ห้ามโทษนาตันเข้าใจปะ พี่รู้ไหมดับเบิลมันขี่กระเป๋าเพื่อนอะ
อ่ะ ทีนี้ FMR1 เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าลูกชายได้มาจากแม่เนาะแล้วแม่ปกตินะ
ต้องเป็น
มันต้องเป็นเล็กหมดเลยใช่ไหม FMR1 ที่เป็นปกติที่เป็นตัวเล็ก ชีวิตกู สุดแสนจะเศร้าแท้
ก็เติม
ตาลายแล้ว ทำไมฉัน อย่าพึ่ง ทำข้อนี้เสร็จก็บอกเราเลิกเลย
เย่
อ่ะ มีใครงง อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะอันเนี้ยมันพิจารณา2โรคแล้วอี2โรคคิดไม่เหมือนกัน แล้วมันอยู่บนยีน X เหมือนกันนะคะแล้วมันก็เป็นลิงก์ด้วยนะ อ่ะข้อกอไก่จากพ่อแม่คู่นี้โอกาสที่ได้ลูกปกติคือ 0.25 เว้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาจีโนไทป์ของพ่อกับแม่เนี่ยมาหาโอกาสลูกว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง
พี่เชื่อมเป็นตาราง เยี่ยม
มา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวให้มาเฉลยเลย คนยิ่งเขียนผิดเขียนถูกเขียน R เป็น B อยู่นี่วันนี้
คนโคราชแท้ คนกรุงเทพอะ
คนกรุงเทพ F เอามันไม่พอ เขียนตรงไหนดีอะ เขียนตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้แต่ทำให้มันเล็กลงนิดนึง อ่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาจีโนไทป์พ่อนะคะกับแม่เนี่ยมาคิดสิ ก็จะกลายเป็น X F M R 1 ตัวใหญ่ A L D ใหญ่ Y ผสมกับ X F M R 1 A ใหญ่ L ใหญ่ฉันน่าจะย่อเนาะทำไมฉันไม่คิดตั้งแต่แรก <laughs> แกก็ไม่ต้องเชื่อโจทย์ทุกอย่างก็ได้ 1 A L D A เล็ก L เล็ก D เล็ก อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกที่ได้ก็จะเป็น X ฉันขอย่อแล้วนะ F ใหญ่ คิงเพิ่งคิดได้ F ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ได้เป็น X เอามารวมกันนะลูกอันนี้หนูเข้าใจใช่ไหมคือถ้าพ่อเป็นแบบนี้แม่เป็นแบบนี้มิวจะไปหัวเราะข้างนอกก่อนไหม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้จะต้องมารวมนะคะเหมือนลักษณะปกติเลยนะทีนี้นะคะตัวนี้ก็จะได้เป็น x F ใหญ่ A ใหญ่กับ x อะไร F เล็ก A ใหญ่ถูกไหม x F ใหญ่ แล้วก็ x F F F X F ใหญ่ A แล้วก็ x เดี๋ยวสับสน F เล็กแล้วก็ A งงไหม แน่นะนิ่งจังวะ ไม่ถึงแบบนิ่งแปลกๆ x F เล็ก A ใหญ่ Y แล้วก็ x F เล็ก A เล็ก Y ทำไมไม่เขียนย่อตั้งแต่แรกวะ มาต่อ <laughs> คราวนี้คือตอนนี้จาก F ใหญ่ A เหลือแค่ F ใหญ่กับ A ใหญ่นะ คราวนี้เด็กๆมาดูลูกปกติ คนไหนปกติบ้าง เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คน4คนนะ แกดูให้หน่อย คนแรกปกติไหม F ใหญ่ ปกติ เราต้องพิจารณาทีละ G นะคะถ้าเป็น F เนี่ย เป็นไง F ใหญ่ เป็นโรคเดียเพราะอะไรเพราะมันมี F ใหญ่ไงคะ เนื่องจากว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเราจะรู้ว่าผู้หญิง ต่อถ้ามี F ใหญ่ตัวเดียวอะค่ะก็เป็นโรคได้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นยีนเด่นถูกไหมแปลว่าคนเนี้ยเป็นโรค คนที่สองล่ะ
คนที่สอง
ก็เป็น
เป็น EL
แล้วคนใช่แล้วคนที่สาม
คนที่สาม
เป็นไหม
F ใหญ่ F ใหญ่หรือ F เล็ก F เล็ก
เร็วๆ คนที่3เป็นไหม F F เล็กนะ F เล็กเป็นโรคไหม
ไม่
ไม่เป็น A ใหญ่เป็นโรคไหม
ไม่
แสดงว่าคนนี้ปกติ แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้เป็นโรค
เป็นโรค
ALD
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแค่1คนนะที่ปกติ คือคนนี้ แสดงว่าปกติคือ1ใน4เท่ากับ 0.25 มันถูก ถามหาข้อถูกหรือไม่ถูก ข้อนี้ถูกค่ะ ขอไข่ล่ะ จีโนไทป์ของพ่อคือ X F M R 1 F M R 1ไหมพ่อ ใช่ A L D Y ถูก แม่คือนี้ A L D ไหมใช่ ใช่ไหม ใช่ ถูก ถ้าครอบครัวนี้มีลูกสาวจะเป็นโรคอะไรนะ X อ่อนแอ 100% ถูกหรือไม่
ถูก ถูกปะถูก มี X ใหญ่สองอันเลย ใช่ผู้หญิงเป็นโรคหมดเลย
ผู้หญิงเป็นโรคหมดเลย เพราะว่า
เพราะว่ามันมี X ใหญ่สอง
พอพ่อเป็นถูกไหม จำไว้นะคะ ถ้ายีน X พ่อเป็นอะไรอ่ะ ยีนนั้นจะส่งให้ลูก แล้วพอมันเป็นยีนเด่น แปลว่าลูกสาวทุกคนจะเป็นแน่นอน ถูกต้อง งองู
ผิด
ผิดแล้วแหละ <laughs> อ่ะ โอเค แก Amazing โอเค ข้อนี้เนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดไม่ต้องมานั่งอธิบายตรงเนี้ยก็อาจจะเร็วแล้วตัวอักษรมันเยอะเนาะ อาจจะใช้การย่อ นะคะ แต่เวลาเราไปดูโจทย์อะเราจะเห็นว่าเขาเขียนเต็มด้วย เราก็ต้องดูออกนะคะ ว่าตรงไหนเป็นยังไง โอเค อาทิตย์หน้าเรียนปกติ